มาซื้อของนะคะ จะมาดูแป้งนะจ๊ะ จะมาดูแป้ง sweet มิ สเปลมิลไม่รู้ว่าคืออะไรนะจ๊ะ ฮาลาฟมิลก็คือ เดี๋ยว คืออะไรวะ นี่ข้าวโพด อ่า แมนเดลแมว อ๋อ ทำขนมปัง <laughs> ราคา เดี๋ยวจะดูก่อนนะจ๊ะ อันนี้ก็คือ อ่า <laughs> แปดสิบห้าเอง แปดสิบห้าเซนนะจ๊ะ กล่องจัมโบ้นะจ๊ะ มันคืออะไรเนาะ แป้ง เขาบอกเอาไปล้างองุ่นได้ เอ่อ ทำออริบอล อ๋อ ทำขนมปัง อันนี้ทำขนมปัง จะลองเอาไปสักอันหนึ่งนะจ๊ะ ไม่ลองไม่รู้นะจ๊ะ ต้องลองดูนะคะ นะคะ แป้ง แป้ง ได้แป้งแล้วนะคะ เดี๋ยวซื้อสาดด้วยนะจ๊ะ สาด ของมันแพงมากเลยพี่น้องเอ้ย ไม่อยากจะจับอะไรเลยนะจ๊ะ ช่วงนี้ ไข่นะคะ แต่ก่อนไข่เนี่ย ไม่แพงเท่านี้นะจ๊ะ แค่สองยูโรกว่า ตอนนี้สามร่วมสี่ยูโรนะจ๊ะ แค่สิบฟองนะจ๊ะ นะคะพี่น้อง อืม กินน้ำน้อย ลิ้นเป็นแผลอีกแล้ว นะจ๊ะ มาดูกาแฟกันเนาะ อันนี้ขนมเค้กนะจ๊ะ เดี๋ยวดู เฮ้ยตอนละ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 นะจ๊ะ ขนมเค้กนี่เท่าไหร่นะ สิบสี่ยูโร นี่ สี่เก้าเก้านะคะ อืม อันนั้นหกเก้าเก้า หกเก้าเก้า จริงนะ ถ้าอยากกินนะมันไม่แพงหรอก แต่ว่าที่มันแพงเพราะว่าเราไม่อยากกิน <laughs> เดี๋ยวมาดูโดนัทก่อนนะจ๊ะ โดนัทนี่ หนึ่งจุดสี่ห้า เดี๋ยว ที่รัก แก๊ก เดซะ alles เอ็น ยูโร
één vijfenveertig.
alles
Ja.
and deze alles price
één zesennegentig.
the N N N deze นะ
Zeg maar veertig per stuk.
อ๋อ อ๋อ nu ik begrijpen
Dat is één zesennegentig.
nu ik begrijpen deze prijs
Deze is drie zoveel.
Deze oké ละไปนี่โครน <laughs> นี่ groot โอ้โห สามยูโรกับสี่ยูโรนะจ๊ะพี่น้อง Broodje ยาทำ broodje
Ik heb nog vanmorgen brood.
Ja.
En dan ga ik daarna wel nieuw halen.
En deze hoeveel? Is twee euro.
twee negenendertig. Duur.
Twee negenendertig นะจ๊ะ เราก็ไม่ต้องซื้อหรอกนะจ๊ะ <laughs> สามีบอกถ้าเดือนนี่คือแพงนะจ๊ะ เดี๋ยวไปดู coffee กันนะจ๊ะ อ๋อไปจะเกาที่รัก Kijk hier ที่รัก kijk hier. Groente.
Ja.
Wil je?
Nee, <laughs> ik zit niks wat ik lekker vind.
Vijftig vijftig cent.
vijftig centen.
Ik doe voor ik doe voor my my uh, my koken nou อ่ะ
Maar, ja, oké.
Dit niet duur. Vijftig cent.
Ja.
En anders? Deze? Nee.
Oh, dat vergeet ik het.
เดี๋ยวไกด์ coffee ก่อน Coffee นะคะ ที่เราเคยทานนะคะ อย่างอันเนี้ยปีก่อนนะคะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยสองยูโรกว่านะคะ ปีนี้นะคะสามสี่สิบสองนะคะสองยูโรกว่าก็ประมาณ บางทีก็สองยูโรนะคะ เนี่ยขึ้นมาหนึ่งสี่สองขึ้นมานะคะ มันขึ้นมาเยอะมากพี่น้อง ของขึ้นมาเยอะมากเลยนะคะ ขึ้นจนตกกระใจนะคะ ตกใจหมดเลย ได้เอ่ยคำว่ารัก ใจเต้นตึกตัก ตึกตักเต้นที ไม่เคย ไม่เคยเลยสักทีคำคำนี้นะคะ เนสกาแฟนะคะหกยูโร เนสกาแฟนะคะเอากาแฟที่เราจะรับประทานมันไม่มีนะจ๊ะ เนสกาแฟอันนี้เท่าไหร่เอ่ยหกยูโรเก้าสิบสามนะจ๊ะ เราเอาเล็กดีกว่าเนาะ แค่สองยูโรสามสิบเก้านะจ๊ะ ดีกว่านะจ๊ะ Deze duur of niet? De deze de kijk voor jij kijk
Nee, ja. Ja.
groot of klein en goed.
Dit is, uh, uh,
Kijk maar, kijk maar, hoeveel? Jij goed kijken <laughs> นะ ให้สามี
dit is, even kijken, waar haal je hem vandaan?
มาดู เดที่รักจ๋า Deze deze
zeven euro.
deze twee.
Ja, en dat is uh, twee vijftig.
Jij denkt twee, nee, twee negen, twee veertig.
Ja, twee veertig dan maar. Even, denk ik, tweehonderd gram.
Wat goedkoop.
De beter kleine nemen. <laughs>
Dit is vijftig gram. Dat is dus vier keer. Ja, vier keer twee negenendertig is acht. Is dit goedkoper?
Oké, dat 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 nemen. Ja, ที่รักจ๋า
Wil je die hebben?
Ja ก็ใหญ่แดงขุดโกบก็ nemen ไง แต่เดือก็นิด nemen.
Dat is iets goedkoper.
Ja.
Qua hoeveelheid, hè?
Ja บอกว่าเขาถูกนะคะ Ja ที่รัก
Ja, ik ben klaar. Jij ook?
Ja, moment. Merk merk
Melk?
Merk เออแต่ธรรมดา merk ที่รัก merk ไอ้ยะยะที่รักจ๋าโอเคไป
Oh, die... Uh... De goeie.
ยายแฮปมา kip nugget ไปที่รักไกด์ kip nugget นะคะอันนี้ประเภทแช่แข็งนะจ๊ะ อันนี้ก็คือ
IJsje ook hebben.
Ja
Is ook bijna op.
แฮมเบอร์เกอร์
Hè, die hebben we toch nog?
Kipnekken kipnekken kipnekken
Kipnuggets.
Ja.
Nou, ga maar lekker zoeken.
Waar?
Ah, dan moet je kijken in de telefoon.
เออเดดาดาดา Meneer, telefoon ik uh, ik uh, beetje uh, beetje live. เดี๋ยวนะคะ เออ เดี๋ยวนะคะ หาไม่เจอนะคะ Kip nugget Boven of beneden อ๋อนี่ไงชัดนี่ Ja, wat wil je? Wat wil je? Wat wil je? Alsjeblieft, ik vraag voor jou. Wat wil je?
Ja.
อ่ะอ่ะเอ่อไกด์
Nee?
ijsje.
Ik heb ijs.
<laughs> Jongen. เอาชัดโอเค
Ik heb één tas bij me, hè.
Ja ja โอเค
Kom, we gaan in de kast.
นะคะ แค่นี้ก่อนนะจ๊ะ แค่นี้ก่อนนะคะ ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดสมความปรารถนาแค่นี้นะคะสวัสดีค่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 ะ